ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft ครับสิบสองนั่นเอง มาแล้วครับ สังเกตว่า skin ผมเปลี่ยนไปนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็นเด็กนักเรียนหน่อยครับเออ พอคิดขึ้นได้ไงเออทำเปลี่ยนเป็นเออ skin นักเรียน ก็ดีนะอีกอย่างหนึ่งนะครับ skin นักเรียนก็ นะ ยังไม่เสร็จมั้ง เออมันยังมีข้อผิดพลาดอยู่ นะครับไอ้ตรงข้างซ้ายเออช่างมันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเบลที่สามกันนะครับโอ้ อัปเดตรู้สึกตื่นเต้นจังเลยนะครับอันนั้นเพิ่งรีวิวเป็นบิวหนึ่งเองนะครับแป๊บนึงขอเวลานอก โอเค จำ โอเคบั๊กก็เยอะขึ้น นะครับบั๊กก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับบั๊กเขาแก้บั๊กเรื่องเกี่ยวกับแอดวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มีบั๊กใหม่เข้ามาครับบั๊กเกี่ยวกับช่องเก็บของนั่นเองเนี่ยทุบปุ๊บแม่งแม่งเงี้ย เนี่ยผมไม่ผมแค่กดช่องเก็บของนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นบั๊กนะ แล้วแถมบั๊กอย่างหนึ่งคือ เอ็กซ์ พี ไม่สามารถกดตรงช่องนี้ได้ไม่สามารถปิดได้นะครับมันก็เป็นบั๊กอย่างหนึ่งนะครับ มันก็อัปเดตคือลงน้ำเนี่ยใต้น้ำอ่ะจะขุดช้าลง แคบอืม อันนี้ไฟลิสแทงอะไรของแม่งนะครับช่างแม่งนะครับ ตอนนี้นะครับคือเมื่อกี้ไปเสกเกียนไงเออไปเสกประเด็นเปิ้ล ทุกท่านเราสงสัยว่านี่คืออะไรอะครับนี่ก็คือ My Map นะครับ ที่จะเล่นเร็วๆนี้นะครับเล่นแบบเปิดเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็แค่มาอวด skin เฉยๆนะครับก็ นะมันก็มีซอมบี้ใส่เกาะดับ drop เกาะได้ นะครับ เอ็กซ์ พี ก็แค่หกเห็นไหมเนี่ย เอ็กซ์ พี แค่หก นอนก่อนเฮ้ยนอนเอียง ขาแม่งยังไงไอ้นี่ผู้หญิงเลย นะครับช่างแม่งนะครับ แต่แม่งก็จะ skin อ๋อลืมอย่างหนึ่งครับถุงเท้าอีห่าไม่ได้ใส่อะครับช่างแม่งนะครับนักเรียนอะไรมั่งไม่ใส่ถุงเท้าน้ำท่วมมั้งถุย นะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้ไข skin เพิ่มนะ โอเควันนี้เราจะมาเล่นกัน นะครับใน My Map นั่นเองอ๋อ เขาไม่เทพไปก่อน อันนี้ก็คือ My Map นั่นเองนี่สอนวิธีปรุงยาด้วย นะครับบวกสอนวิธีปรุงยาด้วยครับ เปล่าวะช่างแม่งนะครับวิธีปรุงยาไว้ทีหลังอะ สามารถปรับโหมด Hardcore Easy ได้นะครับ นี่ Creeper Tower ทำเองร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ แบบเกรียนๆเลยนะครับ โอเคมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้มี spawn ข้างใน นะครับ ก็สามารถไปดัดดัดแปลงก็ได้เอาได้ก็ได้เอาดัดแปลงก็ได้นะครับเช่นเช่นอันนี้คือเราไปเจออย่างเช่นเออไปเจอ spawn เออในดันใช่ไหมเออแล้วก็เอามาทำเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้มันร่วงลงมาข้างล่างปุ๊บ คือเราต้องอยู่ตรงนี้นะครับปลาซอมบี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย skeleton ดีมากนะครับ นะครับก็ลงมาในนี้ แล้วก็ถ้าเกิดทำ hopper ได้ก็ต่อเข้ากล่องตรงนี้เลย นะครับต่อเข้ากล่องนะครับเป็นไอเดีย ที่ดีมากสำหรับผม ผมทำเอง นะครับ ก็นะก็เอา จริงๆทำไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเราทำแคบลงมาหนึ่งบล็อกนะครับพอแล้วเอา hopper ต่อใส่ ใส่กล่องเออใส่กล่องใส่ปุ๊บ นะไม่ต้องทำน้ำหรอก เอ็ก พี ก็ได้แล้วตอนนี้เออ แต่ที่ต้องทำอย่างนี้ก็ให้ได้ เอ็ก พี และ เอ็ก พี มันเข้าไม่ได้มันตันนะ มันมียากันไฟกับยา regen นะครับโอ้ เย่แล้วต้นชั่วคราวปลูกไว้ ไม่ทำหนังสือส่วนโต๊ะ enchant ก็แก้แล้วแอดวิวมีการแตกด้วยนะครับอย่าลืม โอเคแป๊บหนึ่ง วิธีเอ่อ enchant แบบถูกวิธีนะครับ นะหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเนี่ยเนี่ยเอาดาบ เอาดาบใส่แล้วเนี่ย enchant ไม่ได้ นะครับ แล้วทำไมมันมืดๆอย่างนี้นะครับ enchant ไม่ได้คือคุณต้องมี lapis lapis นั่นเองนะครับ lapis นะครับนี่ตึ๊บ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 ทำอย่างนี้ได้แล้วครับโอ้ ดาบทองเอา unbreaking แม่งเลยช่างมันนะครับ unbreaking หาทองให้อยู่นะครับอัน enchant เล่นนะครับ ก็เนาะอ๋อ วิวก็ไปเติมอย่างเช่นเนี่ยเราอยากได้เออขวาน กับไอ้หนังสือนี่ใช่ไหม นี่มัน sharpness efficiency ขุดไว เนี่ยอยากได้อะไรนะสมุดสองเล่มอะอยากมาได้มารวมกันอะ แบบอยากได้มารวมกันปุ๊บนี่เวลสิบหกโคตรนานอะ กว่าจะได้ นะครับ เฮ้ยอยากได้ขวานเออนี่ได้ของเทพแล้ว ปังปังปัง นะครับตีไปครับมันก็ unbreaking efficiency อันนี้เทพครับ โอ้เร็วเวลยี่สิบสาม สามขวานเทพนะครับ นะครับขวานเทพนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดี ขอ อย่าลืมกดไลค์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับก็สับตะไคร้ไม่รู้มันคืออะไร ก็นะ channel ผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็อัปเดตส่วนใหญ่ก็เป็น Minecraft มาครับ แต่ตอนนี้ จะเอ่อขอลาไปเพียงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกด favorite เอ้ยไม่ใช่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ นั่นก็คือกดติดตามนั่นเองสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บาย